สวัสดีค่ะ พบกับน้องยูอีกแล้วนะคะ จากช่องนิยมฟอร์ด Channel วันนี้จะพาทุกคนมาดูเจ้าคันนี้เลยค่ะ เป็นหัวเดี่ยวรุ่น XL ค่ะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์นะคะ 2.2 ค่ะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ ราคาอยู่ที่ 562,000 บาทค่ะ ตัวนี้จะมี 3 สีค่ะ สีขาว สีดำ แล้วก็สีด้านหลังของเราค่ะ จะเป็นสีเงินค่ะ ตัวนี้พิเศษสุดเลยค่ะ ลูกค้าติด slide on ค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันค่ะว่า slide on เป็นยังไงค่ะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหน้านี้เลยค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะ กระจังหน้าก็คงเป็นแบบเดิมเนาะ จะเป็นสีดำด้านเหมือนเดิมค่ะ มาพร้อมกับกันชนค่ะ สีดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ เพิ่มความเท่ดุดันมากเลยค่ะ แล้วก็ที่โคมไฟของเรานะคะ เป็นโคมไฟมีขนาดใหญ่ให้แสงนุ่มนวลมากเลยค่ะ ในเวลากลางคืน มาดูที่ด้านข้างค่ะ คันนี้พิเศษสุดเลยค่ะ แม็กของเรานะคะนี่ค่ะ ยางจะเป็นยางนิโตะนะคะ จะเป็นยาง 255/50 R18 นะคะพูดง่ายๆเลยขอบ 18 ค่ะ ส่วนแม็กค่ะจะเป็นแม็กสีลายพิเศษค่ะ จะเป็นแบบ 6 รูเนาะเท่มากเลยค่ะ ส่วนนี้ค่ะครอบแก้มนะคะ เบ้ามือจับจ้า แล้วก็เบ้ามือ เอ้ยไม่ใช่เบ้ามือจับค่ะ กระจกค่ะ แล้วก็เบ้ามือจับตรงนี้ ก็ยังคงเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวมาดูที่ด้านข้างหน่อยค่ะ คันนี้ค่ะพิเศษเลยด้านหลังนะคะ ตัวยางด้านหลังนี้ค่ะ จะเป็น แม็กยางพิเศษเนาะสำหรับบรรทุกของค่ะ สามารถใช้บรรทุกของได้เยอะค่ะ รับน้ำหนักได้ถึง 2.3 ตันค่ะ สามารถบรรทุกแรปเตอร์ของเราได้เลยค่ะ ที่มีขนาดใหญ่ค่ะ คันนี้พิเศษเลยค่ะ เห็นไหมคะ ท้ายลูกค้าทำกว้างมากเลยค่ะ สามารถบรรทุกได้ทั้งกระบะเล็กๆค่ะ รถเก๋งรวมไปถึง กับแรปเตอร์เจ้าพี่บิ๊กของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ คันนี้พิเศษเลยค่ะ ลูกค้าสั่งนี่ค่ะ request ตรงนี้มา นี่ค่ะ มีห่วงตรงนี้ด้วย ใช้สำหรับลากจูงค่ะ เอ้ยไม่ใช่ลากจูง ใช้สำหรับในการผูกมัดเชือกเนาะเผื่อลูกค้าไม่ได้จะบรรทุกแค่รถเก๋งค่ะ บรรทุกแค่มอเตอร์ไซค์ด้วยค่ะ แล้วก็นี่นะคะ วัสดุของเราแข็งแรงทนทานค่ะทำจากสเตนเลสที่มีความหนาแน่นบรรทุกได้เยอะมากจริง ๆ ค่ะ มาดูที่ด้านท้ายของเรานิดนึงค่ะนิดนึงค่ะ ของเรานะคะนี่จะมีไฟส่องท้ายด้วยค่ะ ไฟก็สามารถเปิดไฟเลี้ยว ไฟกระพริบได้ค่ะ แล้วก็เวลาถอยหลังค่ะ ก็จะมีไฟแจ้งตรงนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูที่ด้านข้างหน่อยเนาะ ตัวนี้เริ่มบอกเลยค่ะ ลูกค้าทำพิเศษค่ะ ตัวนี้จะมีรีโมทเฉพาะของเขาเนาะ ใช้รีโมทเวลาเลื่อนตรงนี้ลงค่ะ แล้วก็เลื่อนขึ้นค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากมีเจ้าคันนี้ในการครอบครองหรือจะทำธุรกิจค่ะ สามารถติดต่อนกยูงเข้ามาหรือว่าติดต่อยงฟอร์ด Channel ของเราเข้ามาได้เลยนะคะ ยังไงนกยูงขอทิ้งเบอร์ติดต่อนิดนึงค่ะ เบอร์ติดต่อจะเป็นเบอร์ 082-056-0792 นะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด subscribe ช่องนิยมฟอร์ด Channel ของเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ